สวัสดีค่ะอีสานบ้านยายปิก มาเมืองเพิ่นสูบหนองปลาโอ้ทางนาเพิ่นดีดีพี่น้องทางนายายพันธุ์บ่ นายายพันธุ์บ่เนี่ยตาดุ่ม สถานที่โล่งดีปะยายพาไปเบิ่ง สถานที่โล่งบนต้นไม้องต้นมะกอกเพียงเคยเห็นมันต้นมะกอกไงต้นนี้โอ้ยมันว่าถ้าเป็นหน่วย เอามะกอกคือว่าถ้าเป็นหน่วย ไป บรรยากาศ เตี้ย โอ้บรรยากาศดีดีอืมมะกอกไป ไปไป มาพี่มาพี่มา หนูคือพอใส่ขอมหนาอยู่นี่ <laughs> เพิ่นเพิ่นสูบหนองปลาอยู่พูนบ่ทันเห็นอยู่เด้อ ไป อึดอึด โอ้นี่เด้นี่เด้งางง่ายๆหนึ่งย้ายวันย้ายวันวันยางยากว่าซั่น อืม พุ่นบ่มาเห็น
ยังไง
อืม บู๊แต่มันทีเพิ่นหลายให้สิบกว่าไร่ โอ้โอ้ไปไปแล่นแล่นก่อนย้ายไปเออไป <laughs> เนาะ ของพอเพียง บรรยากาศ ฮ้อนในจังน้อยได้อจ้ะมื้อนี้ พอมาช่วงบ่าย ช่วงบ่ายๆมันก็เลยฮ้อนพี่น้อง อืม ไป โอ้นาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนาปังพี่น้องนะ โอ้ที่เพิ่นหลายคัก ที่เพิ่นกว้าง โอ้บ่ได้ตาอูไปหาตาอู ตาอูหมานบ่ โอ้น้ำยังหลายอยู่เนี่ย ปอด โอ้สากว้างตัวนี้โอ้ ปาดบ่ได้บ่ได้นั่นง่ายดอกเพิ่น นี่ตะวานแหเอาตัวเอาเพิ่นวานแหเอาอยู่ตัวนี้ โอ้ปลาขึ้นมาแล้วปลาขึ้นมาแล้ว เที่ยงระวังนะลูกฮ้อนแดด ปาด โอ้น่ะโอ้ <laughs> โอ้ตึกแหเอามันเลิกตัวนี้ อ้า โอ้ มอง มองตาแองพุ่นน่ะโอ้ย เก่งคัก ปลาได้มาแล้วพุ่นพี่น้อง อ๋อตาตึกแหบ่จ้า อืมปลาตึกแหเพราะว่าน้ำมันไหลเนาะ เอาเพียงไปแล้ว นี่แต่ปลาตะเพียนปลาขาว มึงบรรยากาศพี่น้องผมตึกแห โอ้ย ของแท้ของแท้เลย ตาแองเอา เอาปูมาบ่ล่ะ ยาย
บ่ วันมาบ่นี่
มา
ปลาท่านได้คอนน่ะ
อืมปลามีแต่ตึกแหเอาอยู่เนาะ
เนี่ยโอ้ชื่อ
อืมโอ้น้ำไหลหาย
ได้หลายได้ละปลาสอง
อู้ปลาหลายปลาปลาสานี่ปลาหลายจ้ะเพิ่นว่า แล้วบรรยากาศไม่เพื่อนๆชม อืม ไม่ยาลาบ ปลาเฮ็ดเผิงเลยพี่น้อง
สี่ใบ
เอาตาแองเอาวาน จอปลาบ้อนบ่ <laughs> ไปตึกแหเอาติ อืม ตึกแหจุ่มกันบ่ <laughs>
คน
อืมอ๋อต้องรอให้มันบ่อนก่อนแมันบ่ อืมตาแอง ตาแองสิวานแห บรรยากาศบรรยากาศจ้ะ วิถีอีสาน บ้านยายปิกเพิ่น สูบหนองปลาแต่ว่าน้ำยังหลายอยู่เพิ่นก็ตึกแหเอาพี่น้อง วานแหเอาจังได สระกว้างเนาะเอาลัดกันมันสิ วานลัดกัน <laughs> วานลัดกันพี่น้อง
แหบ่เรียบร้อย
<laughs>
เอาไปอ้ำ
เออเอาเอาเอิดอุ้ย
ที่ได้ลูก
<laughs> ตึกแหออกมาเลยอะเนี่ย
เบิดแห้งเขาแล้วละ
<laughs> โอ้เบิดเบิดลีลาบงัวแล้วมา <laughs> มันกำลังฟักก้อยอยู่ <laughs> เอาตาเองเอาอึบอึบอ้าว <laughs> โอ้ย โอ้ยนี่ตนนี่ตนเนี่ย <laughs> โอ้ <laughs> แหแหยังอยู่ตาเก่าอยู่เตี้ย <laughs> เอาเบิ่งบาดนี้ถ้าเบิ่งยามเพิ่นเอาขึ้นพี่น้อง
เอาไปเลยเขาซอยเลยตัว
<laughs> เพิ่นกำลังฟักก้อยอยู่จ้า
มันว่ามันว่ามันมีปากกาโหอีกอยู่บ่
ปลากระโหใหญ่พี่น้อง
เอากินสดซึ่งเขาใส่ถังแล้ว
ปลากระโหใหญ่
น้ำบ่สด หาไงวะ นี่จะไปทับเลยก้อยปลากุ้มนี่หัน
ได้บ่ล่ะได้ อยากหัวนี่ เออเพียงอย่าแลนแล้วลูกมันฮ้อน อืมอ้ำก็บ่ได้ติล่ะ ยังก็ลูก ก้อนหินสวยเออ
ยัง
พอเพียง ก้อนหินสวยติ อะ ตาอูเอิ้น
ยัง ไป
บ่ให้ขอมหน้าก็บ่ขอม
มาไผบ้าน
อันนั้น
ดู
น้องหมูขอมให้มาแล้วบาดนี้มากินก๋วยเตี๋ยวมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวบาดนี้
ว้าวกินก๋วยเตี๋ยวหมอหักกันนะ
ขอมขอมคืนให้บ่เป็น
ปาน ว่าคือเมียกูจะนะ ฮะ
เย้ย
วันเมียกู ยิ้มกันนะลูก
อย่านั่งแดดนะลูกไปนั่งห่มแหมนั่งห่มพุ่นแหม พุ่นห่ม
เอากูเอามือนี่ละ
มันแดดเด้อมึงนี่ลูกมันฮ้อนมานั่งคักเถอะเนาะก้นน่ะ
เอาอยู่นี่ละ
<laughs> นั่นละเออนั่งหั่นละเย็นเย็น อืมอืมสิบ้านนี่พี่น้อง บรรยากาศ อิหยังล่ะ อย่าเด้อกินบ่ได้เด้อลูก
ไปหากินไปกินก็อยู่ไว้ทำมันมายังอยู่
โอ้ โอ้บ่ได้นี่ง่ายแล้วนี่เนาะ
โอ้ยไอ้นั่งนั่งลงหันไปท้ายหัน
เจ้า
ติดบาทละ
เจ้าล่ะ
ปาบ
โอ้เจ้าล่ะ
ไงทักที่นี่
อืม
นั่ง
<laughs> โอ้ วนโอ้นี่เขาจังเอิ้นว่าตึกแหออก
น้ำเบิดแห้งบ่ลูกมา
<laughs>
ออกอยู่นี่
เออ
โฆษณาเลยมาโลด
เออบ่บูด เออ
เงินฟาร์มบ่เนี่ย เออเงินฟาร์มเงินฟาร์มแหม แม่นบ่
ป้ามตึกแหออกบ่ซะแหม <laughs>
ปลาบ่นี่มันก็ปลาจะมาถึงเนาะ
เออบูป่าแม่นบ่ยังบ่หน่อยเด้นี่เนาะ
โอ้ยมันค่อยถึกเด้เนี่ยเลี้ยงเลย
ยังบ่หน่อยเด้นี่มันมันป่าบอนนี่ล่ะ บู
ฮะ
สานี่มันก็อยู่สา
ไอ้เรื่องเจ้าห้าวขึ้นมองบ่มีไม้เด้อมันเป็นซ่องอยู่ดอก
อ๋อเพิ่นตั้งมาขุดหม้องวางใต้สะพานอีมันก็คงแม่นเนาะมันก็คงอยู่ดีป่าน่ะ
น้ำโขงนี่
เออ
น้ำมันนี่
อุ้ยน้ำวันหรือเพิ่นขุดหม้องนี้
ตาหน่อยนี่ก็มันซื้อไปไว้นะนี่สี่หมื่นก็สิซื้อ
อ่า ฮะ
ที่ดีได้ยังคุยข้าเอาน้ำน้ำพ้นหนู
<laughs> ลงจังใด
โอ้มาตกใจกูนี่
เป็นหยังล่ะ
ตอง ตอง
ตะตองเตี้ย <laughs> โอ้ตาเบิ่งปลาพี่น้อง
ตามมือสามตึกไฟตึกมัน
โอ้ เอาเพิ่นบ่ได้สูบจนว่าน้ำหมดแม่นบ่
หูบ่เบิดพอบ่ถึง
โอ้ อ๋อ
เฮ็ดบ่ลิ่ง
อ๋อบาดนี้เพิ่นสูบแล้วเพิ่นก็ตึกแหเอา
เป็นหยังกันที่สิกายได้นี่เทียบสามหมื่นสองหมื่นกว่า
อืม เฮ็ดอยู่สามมือ เฮ็ดอยู่สามมือพี่น้องจังใด <laughs>
มัน มันเป็นเรื่อง
อ๋อนั่นบูบังป่า ปลาสร้างบ่อน อู้พุ่นน่ะบูพี่ต้อง ปลามาล่ะไปแตะปลาใหญ่เด้เนาะ
เออ
โอ้ยบ่อนแหม ปลาบ่อนแต่ละเทียแหม
ไอ้มาเนี่ย
ปาดมันน่ะโอ้ขึ้นมาแล้วบ่ ได้ละมันก็ดูมาได้บ่
อ้ามาโทรมาได้เอาป่ามาอวยมาทางพี่
โอ้ได้อยู่
ไม่ต้องเป็ด
ได้อยู่ได้อยู่ อืม ได้ปลาขาว ปลานี่บ่ ต้องกายอืม
มึงม่วนอยู่กลาง
โอ
ไม่ติด้เบิ่ง เป็นสาวแล้วถือ
เออ โอ้ย วันน่ะโว้ย <laughs> โอ้ยก็ของหมานเนาะ ปลาไหลให้
ยังตึกแหบ่ออกอยู่ดินก
คนน่ะ เบิ่งเอาเด้อปลา เด้อแค่เอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้สูบจนบกเด้ เด้อแค่เอาจ้ะ มันมันบ่บกมันน้ำไหลลึก
เก็บยาไปก่อนนิดหน่อย
น้ำลึกอืม มันสิบ่ลึกได้ไหนเนาะมันเป็นห้องมันเป็นห้องกุดด้วยนี่
แก
มันเป็นห้องไปหาน้ำกุดตัวนี้
แกอยู่นี่ด้วยนี่ แก
หยัง
นี่ไปทำหรือว่าอย่างเสียว่ะ
ไอ้ละตาแอง ตาแองตึกละบ่ตึกออกบ่ โอ้ยแหใหญ่หายเนาะ แหเจ้าก็ได้ เออคนมันเมื่อยบ่ <laughs> แหบ่ใหญ่แต่ว่าคนเมื่อยติ <laughs>